คลิปนี้เพี้ย Channel ครับ จะพามาทำน้ำยากะทิครับ เป็นน้ำยาปลานิล วิธีการแล้วก็ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องโขลกก็จะประกอบไปด้วยกระชายหอมแดงพริกแห้ง ตะไคร้ซอยนะครับ เราจะ เอาไปคั่วก่อนนะครับ คั่วให้หอมๆอย่างที่เห็นเลยครับนี่ คั่วไปเรื่อยๆก่อนที่เราจะนำไปโขลกนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ จะเป็นส่วนผสมของการ ต้มปลานิลนะครับ ก็จะมีแค่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าแค่นั้นเองครับ แล้วก็นี่ เราใส่ปลานิลลงไปแล้วก็ต้มให้สุกนะครับ ก่อนที่จะ เอาไป แยกเนื้อออก แล้วก็ เล็มก้างออกให้หมดนะครับ นี่ ก่อนที่จะ เอาเนื้อออกแล้วก็เอาเนื้อไปแยกไว้เพื่อที่จะเตรียมโขลกนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็มาโขลก เครื่องโขลกที่เราเตรียมไว้นะครับ กระชายหอมแดงพริกแห้งตะไคร้ อ่าโขลกละเอียดแล้วก็เราก็ใส่พริกแกงแดงเข้าไปนะครับโขลกให้เข้ากัน แล้วก็ตามมาด้วย เนื้อปลานิลนะครับ ที่เราแยกออกไว้เนี่ยแล้วก็เทลงไปแล้วก็ โขลก ลงไปเลย ให้ละเอียดก่อนหน้านี้เนี่ยโขลกเครื่องโขลกนะครับ ผมจะใช้ ครกหิน แต่ว่า มันค่อนข้างเล็กไปหน่อยพอผมจะเอาไอ้เนื้อปลาเนี่ย มาโขลกลงใส่กับเครื่องแกงแล้วก็เครื่องโขลกตอนแรกนะครับ โขลกให้เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นส่วนของการต้มกะทิ ผมจะเคี่ยวก่อนนะครับเคี่ยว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 ให้มัน รอให้มันแตกฟอง อ่า รอให้มันกะทิแตกฟองแตกมันครับแตกมันโทษที <laughs> แล้วก็เราก็นำเครื่องโขลกนะครับที่โขลกลงไปกับเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาลงมาผัดใส่กะทิที่เราคั่วจนมันแตกมันไปแล้วครับ คั่วไปเรื่อยๆเลย ก็ค่อยๆเติมกะทินะครับถ้ารู้สึกว่ามันเหนียวเนี่ย เราก็หยอดกะทิลงไปเรื่อยๆให้มันเซ็ตตัวแล้วก็ อย่าให้มันแฉะมากนะครับ ก็เคี่ยวไปประมาณนี้ ไม่เหนียวแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปครับเคี่ยวให้หอมไปเลย ไปเรื่อยๆครับเคี่ยวไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วก็ เราก็นำ น้ำต้มนะครับมันเป็นเหมือนน้ำสำรองที่เราใช้ต้มปลาเนี่ยแหละมาต้มอาจจะเปลี่ยนภาชนะก็ได้นะครับใช้หม้อแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราเคี่ยวกับกะทิลงไป นี่ มันก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็สังเกตลักษณะถ้ามันเดือดแล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปเลยนะครับมีเกลือ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ อาจจะเติมอีกก็ได้นะครับผงปรุงรสนี่ ขาดไม่ได้เลยทีเดียว น้ำตาลทรายครับอ่า ประมาณนี้แล้วก็ เคี่ยวต่อไปเลยรอสักพักแล้วก็ตามมาด้วย ลูกชิ้นปลานั่นเองครับเนื่องจากว่า น้ำยากะทิตัวนี้เราทำเป็นน้ำยาปลานะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับเตรียมเครื่องเคียงไว้ได้เลยครับใบแมงลักกะหล่ำซอย ถั่วฝักยาวผักดองถั่วงอกหรืออะไรก็แล้วแต่ตามชอบครับเสิร์ฟได้เลย อย่าลืมเป็นกำลังใจนะให้ด้วยนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ